ช่องครูโอ๊ตอ้วนซ่านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสาระดีๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ก็มาพบกับคุณครูโอ๊ตนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับใน DLTV คุณครูก็จะมาอธิบายในเรื่องของ โซ่อาหารนะครับ ในแบบสรุปนะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับ โซ่อาหารเนี่ยนักเรียนที่นักเรียนได้เรียนมาเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นได้ว่ามันจะแบ่งเป็น 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ผู้ผลิตนะครับ ในโซ่อาหารต้องมีผู้ผลิต ผู้บริโภคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นผู้ย่อยสลายนะครับ แต่ หลักๆในโซ่อาหารเนี่ยนะครับ นักเรียนต้องรู้ความหมายก่อนนะครับ ความหมายของโซ่อาหารเนี่ย มันก็คือ การกินกันเนี่ยเป็นทอดๆนะครับ เป็นการกินกันเป็นทอดๆนะ โดยมันจะเริ่มตั้งแต่ผู้ผลิตเสมอนะครับ ในโซ่อาหารต้องเริ่มจากผู้ผลิตเสมอ และผู้ผลิตนั้นจะต้องเป็น พืชเสมอนะครับ ทำไมต้องเป็นพืชเสมอนะครับ เพราะว่า พืชนั้น นะครับมาดูพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ที่นักเรียนเห็นในรูปนี้นะครับ มันกำลังทำ ปฏิกิริยาอย่างหนึ่งที่เรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ สังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ โดยที่ต้นไม้เนี่ยหรือว่าพืชเนี่ย นะมันสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง โดยกระบวนการสังเคราะห์แสง โดยเขาจะมี องค์ประกอบนะครับที่เป็นสารตั้งต้น ที่พืชต้องการ นะได้แก่น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์มาจากไหน คาร์บอนไดออกไซด์คุณครูจะยกตัวอย่างง่ายก็คือ นักเรียนเห็นควันรถไหมครับ ควันรถนั่นก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์อย่างหนึ่ง หรือที่จะใกล้ตัวเราเลยนะ นั่นก็คือลมหายใจ ลมหายใจของมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยเราก็เอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมครับแต่เวลาเราหายใจออกเนี่ยเราก็จะ คาย คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับในกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็ต้องการใช้น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ แล้ว ในพืชเนี่ย จะมีสารเนี่ยที่เป็นรงควัตถุเนี่ย สีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับสารสีเขียวเนี่ยทำให้ใบไม้เนี่ยมีลักษณะสีเขียวหรือใบไม้อื่นเนี่ยก็มีสีแตกต่างกันไป คลอโรฟิลล์ตัวนี้นะครับเมื่อทำปฏิกิริยากับแสง มันจะได้ เมื่อทำปฏิกิริยากับแสงเนี่ย บวกกับสารตั้งต้นเนี่ยมันจะได้น้ำกับออกซิเจนแล้วก็น้ำตาลนะครับ หรือเรียกว่ากลูโคสนะครับมันจะได้น้ำออกซิเจนแล้วก็น้ำตาลออกมานะครับ โดยที่ มันจะทำปฏิกิริยาที่บริเวณใบของพืช นะ ใบของพืชเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นห้องครัวได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีการ ปรุงอาหารทำให้ได้ผลผลิตออกมาก็คือ น้ำกับออกซิเจนแล้วก็น้ำตาลนะครับอันนี้ก็จึงเป็นสาเหตุที่ ผู้ผลิตนะครับผู้ผลิต ในห่วงโซ่อาหารเนี่ยต้องเริ่มจากผู้ผลิตเสมอเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง นะ ซึ่ง นักเรียนดูจากภาพ นักเรียนจะเห็นว่า ลูกศร เนี่ย ในโซ่อาหารเนี่ยจะสำคัญ ลูกศรเนี่ยหัวลูกศรเนี่ยชี้ไปที่สิ่งมีชีวิตใดเนี่ยแสดงว่า สิ่งมีชีวิตนั้นน่ะกินสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง ครับที่ลูกศรเนี่ย พุ่งเข้าไปหานะ สิ่งที่ โดนพุ่งเข้ามาเนี่ยมันจะได้กินสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะซึ่ง จากบรรทัดแรกเนี่ยรูปแถวแรกเนี่ยนะมันก็จะกินกันทอดๆไปนะ โดยเริ่มตั้งแต่ผู้ผลิตนะครับก็คือพืช ไปผู้บริโภคลำดับที่1นะ นี่ก็คือเป็นรูปของตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1แล้วก็ไป กบเป็นผู้บริโภคลำดับที่2แล้วก็ไป นกอินทรีเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ ในโซ่อาหารเนี่ยมันจะกินกันทอดๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ ที่นักเรียนต้องเข้าใจอย่างแรกก็คือลูกศรนะครับ ลูกศรเนี่ยถ้ามันพุ่งไปเนี่ยที่คุณครูอธิบายไปแล้วเนี่ยถ้ามันพุ่งไปหาสิ่งมีชีวิตใดเนี่ยแสดงว่า สิ่งมีชีวิตที่ หัวลูกศรพุ่งไปเนี่ยมันกิน อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง นะ แล้วที่สำคัญเลยของโซ่อาหารเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสิ่งมีชีวิตใดเนี่ยใน โซ่อาหารเนี่ย ตายไปนะมันจะส่งผลกระทบต่ออีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ตั๊กแตนเนี่ย ตั๊กแตนสูญพันธุ์ จะทำให้กบเนี่ย ไม่มีอาหาร กบจะไม่มีอาหาร กบก็จะลดจำนวนลงนะ แล้วอะไรจะเพิ่มขึ้น ต้นข้าวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในเรื่องของโซ่อาหาร นะ ทีนี้ก็จบไปในเรื่องของโซ่อาหารทีนี้นักเรียนมาดูนะครับมาดู รูปทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นรูปของสายใยอาหารนะสายใยอาหารเนี่ยก็ คล้ายคลึงกับห่วงโซ่อาหารนะมันก็มีลักษณะของลูกศรพุ่งไปหาสิ่งมีชีวิตที่กินมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่อยู่บนสุดเนี่ย สิ่งมีชีวิตที่ ลำดับสุดท้ายเนี่ยที่กินเป็นลำดับสุดท้ายเนี่ย มันจะมีหัวลูกศรหลายหัวพุ่งเข้าไปหามัน นะครับ ทีนี้คุณครูขอนิยามก่อนนะครับว่า สายใยอาหารเนี่ยมันก็คือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงนะ มันเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงเขาด้วยกันนะครับไม่ได้กินเรียงกันแบบ ที่เป็นโซ่อาหารที่คุณครูได้ยกตัวอย่างนะครับว่าต้นข้าวแล้วก็ไปตั๊กแตนแล้วก็ไปกบแล้วก็ไปอินทรีนะอันนี้คือโซ่อาหารแต่อันนี้เป็นเรื่องของสายใยอาหารนะมันจะมีหลายโซ่อาหารนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างเนี่ย ว่าถ้าเกิดว่าตั๊กแตนเนี่ยเสียชีวิต สูญพันธุ์ไปนะ กบเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบนะครับ แล้ว ต้นข้าวเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดในสายใยอาหารเนี่ย ถ้าเกิดว่า มีสิ่งมีชีวิต อื่นเนี่ย ที่สิงโตเนี่ยกินไปเนี่ยเกิดตายอย่างเช่นเนี่ยกวางตัวเนี้ยตายไป ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิงโตเพราะสิงโตก็ยังสามารถกิน สุนัขจิ้งจอกได้นะหรือว่าสัตว์อื่นได้อยู่นะครับที่ลูกศรโยงไปเนี่ยมันก็ยังกินได้อยู่นะ นักเรียนก็ทำความเข้าใจนะครับว่า ระหว่างโซ่อาหารนะครับกับสายอาหารเนี่ย มันจะต่างกันตรงที่โซ่อาหารเนี่ยนะครับมันจะ กินกันเป็นทอดๆนะครับกินเป็นลำดับลำดับไปนะถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่งเนี่ยสูญพันธุ์ไปมันก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ที่มันโดนกินแล้วก็ที่มันกินนะครับมันก็จะส่งผลแต่ถ้าเป็นสายใยอาหารเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะแต่ว่าเวลา คุณครูขอแนะนำนะครับว่าเวลานักเรียนเนี่ยเจอโจทย์ยังเป็นรูปของสายใยอาหารเนี่ยเขามักจะถามว่าในสายใยอาหารเนี่ย มีกี่โซ่อาหารนะเขาจะถามว่ามีกี่โซ่อาหารนักเรียนก็ดูจากหัวลูกศรเอานะครับว่า สิ่งมีชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยต้องเป็นอะไรเสมอ ต้องเป็นผู้ผลิตเสมอนะครับว่าผู้ผลิตเนี่ย ในรูปเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างรูปเนี่ยมีต้นไม้นะครับมันก็เชื่อมโยงไปที่กวางนะแล้วก็ไปกินสิงโตเลยอันนี้ก็นับเป็น1โซ่อาหารนะแล้วก็เริ่มใหม่ ต้นไม้ไปกวาง ไปจิ้งจอกแล้วก็ไป สิงโตอันนี้ก็เป็น2นะครับก็นับกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะต้นไม้กระต่ายจิ้งจอกแล้วก็ไปสิงโตอย่างนี้ก็นับเป็น3นะครับก็นับไปเรื่อยๆว่ามันมีกี่สายใยอาหารนะครับ ทีนี้คุณครูจะอธิบาย นะในเรื่องของ การกินกันในระบบนิเวศนะครับก็คือโครงสร้างของกลุ่มในชีวิตในระบบนิเวศนะ ก็คือเมื่อกี้ข้างต้นเนี่ยคุณครูได้อธิบายแล้วว่า ในเรื่องของโซ่อาหารเนี่ยหรือว่าการกินกันของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะมีแบ่งเป็น3จำพวกนะ อย่างแรกก็คือผู้ผลิตนะผู้ผลิต ผู้บริโภคแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ผู้ย่อยสลายนะครับผู้ย่อยสลายซึ่งคุณครูจะขอพูดทีละเรื่องนะครับโดยผู้ผลิตเนี่ยนะก็ได้แก่พืชสีเขียวว่าไงคือพืชนั่นแหละแพลงก์ตอนพืช ไซยาโนแบคทีเรียอะไรพวกนี้ก็คือเป็นพืชนะที่อยู่ในน้ำอยู่บนบกอะไรพวกนี้นะครับที่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองนะครับก็คือเป็นผู้ผลิตทั้งนั้นเลยนะ ส่วนผู้บริโภคเนี่ย นะ มันก็จะมีหลายหลายชนิดแบ่งเป็นอีกหลายชนิดอีกแต่หลักๆที่นักเรียนเนี่ยควรจะจำได้แล้วก็เข้าใจนะมีด้วยกัน3อย่างนะ3ผู้บริโภคนะครับก็คือ ผู้บริโภคพืชนะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหารอย่างเดียวนะ ไม่กินอย่างอื่นเลยก็คือกินแต่พืชอย่างเดียวนะครับได้แก่กระต่ายกวางวัวควายช้างม้าแพะพวกนี้นะครับจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยจะกินแต่พืชอย่างเดียว แล้วก็ผู้บริโภค สัตว์นะครับ ก็คือพวกนี้ก็จะกินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียว ไม่กินพืชเลยนะครับได้แก่สิงโตงู เสือจระเข้เหยี่ยวอย่างนี้นะครับ อันที่3นะครับก็คือผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นะพวกนี้จะกินได้ทั้งพืชและสัตว์เลยอย่างเช่นคนหมูลิงสุนัขก็คือเราสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์เลยนะครับ อันที่4อันนี้ก็คือเป็นอยู่ในระดับผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ แต่คุณครูก็ คาดว่านักเรียนเนี่ยจะก็คือคำมันตรงตัวอยู่แล้วนะครับก็คือผู้บริโภคซากพืชนะครับก็ต้องเป็นพวกสิ่งมีชีวิตที่ชอบกินซากพืชนักเรียนก็คงจะรู้จักพวกแร้งนะครับแร้งเนี่ยจะตัวใหญ่มากเลยนะครับมันจะกินซากศพนะครับที่ตายแล้วนะครับ และอันที่5ก็คือผู้บริโภคเศษอินทรีย์นะครับก็คือสิ่งมีชีวิตที่บริโภค สิ่งที่เหลือจากสิ่งมีชีวิตอื่นได้แก่ไส้เดือนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยนะ กับผู้ผลิตเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยทำความเข้าใจว่ามันมีความแตกต่างกันนะผู้บริโภคเนี่ย มันจะไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองนะคือมันต้องกิน เท่านั้นกินสิ่งอื่นเท่านั้นแต่ ผู้ผลิตเนี่ย มันไม่ต้องกินนะครับมันสร้าง ด้วยตัวของมันเองนะมันสังเคราะห์แสงนะครับ มันจึงต่างกันนะทำความเข้าใจไว้นะครับ เนี่ยอย่างในรูปเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องของโซ่อาหารนะครับมันก็เริ่มตั้งแต่ข้าวแล้วก็มาตั๊กแตนมากบแล้วก็มานกเหยี่ยวนะก็เป็นเรื่องของโซ่อาหารนะกินกันเป็นทอดๆนะครับ จำให้ได้นะครับเนื้อความหมายของ คำนิยามที่คุณครูได้พูดไว้นะครับ อันที่3ผู้ย่อยสลายอินทรีย์นะครับ พวกนี้สำคัญมากเลยนะครับผู้ย่อยสลายอินทรีย์นะครับคุณครูจะยกตัวอย่างเช่น พวกแบคทีเรียเห็ดรานะครับ ตอนที่คุณครูเรียนเนี่ยคุณครูเคยสงสัยว่า ทำไม อาจารย์เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดเราไปอยู่บนดาวอังคารเนี่ย เราจะไม่เน่าศพเราจะไม่เน่าถ้าเราไปตายที่ดาวอังคารคุณครูก็สงสัยว่าอ้าวทำไมถึงไม่ตายนะครับเพราะว่าที่ดาวอังคารนั้น ไม่มีสภาวะอากาศเหมือนบนโลกเรานะครับไอ้พวกแบคทีเรียราเห็ดเนี่ย มันขึ้นไม่ได้นะครับพอมันขึ้นไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่สามารถ จะกัดกินหรือย่อยสลายร่างกายของเราได้นะที่เราอยู่บนโลกเนี่ยเรามีการเน่าเปื่อยเนี่ยก็เพราะเชื้อแบคทีเรียเชื้อราพวกนี้นะครับมันช่วยย่อยสลายนะครับให้กลับมาสู่สมดุลของธรรมชาติเหมือนเดิมนะไม่งั้นถ้ามันไม่ย่อยสลายก็ศพคนก็จะ เกินกาดสิ่งมีชีวิตที่ตายไปก็จะเกินกาดไม่มีการย่อยสลายนะครับ ทีนี้มาดูกันนะ คำถามทบทวนนะคุณครูก็ฝากไว้ด้วยกัน5ข้อนะครับ เป็นเรื่องของโซ่อาหารนะครับเป็นถามถึงความหมายนะคุณครูเน้นนะครับว่าโซ่อาหารเนี่ยคืออะไรนะครับก็คือการกินกันเป็นทอดๆนะซึ่งนักเรียนเนี่ย ก็สามารถเปิดในหนังสือได้นะครับหนังสือเรียนได้นะ แล้วก็สายใยอาหารนะครับสายใยอาหารคืออะไรนะก็คือห่วงโซ่อาหารก็คือ โซ่อาหารหลายๆโซ่นะครับเรียงกันนะครับ แล้วก็ในรูปข้างล่างรูปข้อที่5เนี่ยมันจะมี โซ่อาหารหลายๆโซ่นะครับก็ให้นักเรียนหานะเป็นสายใยอาหารให้นักเรียนหานะครับว่ามันมีโซ่อาหารกี่โซ่นะครับก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนักเรียนก็พยายามค้นคว้าหาความรู้นะครับสิ่งที่คุณครูได้สรุปไว้นะถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจนะครับก็รีเพย์อีกรอบหนึ่งนะฟังคุณครูอาจจะพูดเร็วไปหรือยังไงก็ พยายามตั้งใจเรียนนะพยายามส่งงานให้ครบนะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะครับ อยู่รอดปลอดภัยนะครับรักษาตัวป้องกันตัวเองให้ดีนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ